สวัสดีจ้าพี่น้อง
มีเขาที่หน้า
<laughs>
เรา
พ่อปอ
เลิกกับพวกเขา
มาแต่อันลามกล้วย
เอาเขา
กินข้าวกับหยัง
ได้
ต้มไก่แก้วแมงแคง
พี่น้องโอ้เต่าเจียวแมงแคง ต้มไก่แกงฟักใส่หมูบักฟักอันอยู่เงี้ยพ่อปอ
วาสนาเกิดมาต่อยพื้นที่หนังมาโดยที่เขาแล้ว
นี่นะพี่น้อง เหลือครึ่งหน่วย ยาเพิ่นเอามาแกง
เอา ที่เราโอ้เราเป็นตะเวนโอ้ย
เตรียมโรงงานแต่ว่าคนงานก็ลงไปแล้วสองคน
มาตายไม่ยังเกก่อส่วนที่เขาเคยก่อตั้งสิลัง ซัวกันมาตัวกันในน้อผู้ชายซัวกันอยากสิบอกอยากไอ้ก่อเนี่ยนะใส่ใส่บ่ได้จะได้มาบอกที่
จืดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนฝนตกมาอีก
เสียใจเด้ ใจเด้มาลงตนคนซัวเพราะมาเอาเลือดหัวดอกไปล้างป้าเท้าเอานั่นแล้วก็มาโบนเฮ็ดเนื้อคนซัวซัวกับหัวเขามาคงใจเด้เอาเห็นช้ามันอยู่ พวกผัวก็เรียกว่าส่งเธอเขาพอไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยงาแต่ตัวอย่างนี้ก็โหดจักดีอยู่ดอกว่า ถ้าไอ้บอกว่าก็สิบ่สัวสมาบ่ได้เจตนาเป็นสามีให้ช่วยกันมา บ่ต้องเอามันมาโหก็แค่มาตัวเอาพวกของจะเกินไป มาเดี๋ยวนี้บอกว่าดีๆยังไว้ใจได้บอกเคยตัวใครเสียใจเสียตัว เป็นคนชั่ว คนชั่วเราตัวจะกลัวมันตัวมาบอกมันเอิญเพิ่นเอิญเขาเมาให้เสื่อมเสียเกี่ยกันเจ้าเรื่องนั้นเอามาเอาน้ำอย่ามีเวรมีกรรม จอกการในบารมี เสียตัวให้ผัวเขา บ่ได้ใจกระสร้างว่าจะได้เสียตัว ว่าผัวก็ได้ตัวสูงเพื่อเขาพอไม่เลี้ยงด้วยเขาบ่ได้เลี้ยงด้วยงาแต่ตัวอย่างนี้ก็โหดจักดีดอกว่า
เมื่อนี้
ถ้าไอ้บอกว่าก็สิบ่ซัวสมาบ่ได้เจตนาเป็นสามี
คนงานเล่นน้ำขี้ตมเลยวันนี้ถอดเกิบยางเลย ขนใหม่ฟังพุ่นมาไว้พี่ก็สิได้เฮ็ด
บ่ต้องเอามันมาโหก็แค่มาซัวๆเอาหัวของจะเกินไป
กำแพง
มาเกี่ยวบ่ดียังไว้ใจได้มันบอกเคยตัวใครเสียใจเสีย เป็นคนชั่ว ตัวบ่เบาคนเอิญคนเอิญเขาเมาให้เสื่อมเสีย
ต้นอันนี้หญ้านี่เริ่มติดแล้วถึกฝนหลายๆ
มีกรรมต่อการในบารมี
แต่ว่าบักหุ่งใบยังบ่อันนี้อะ ใบยังเหี่ยวอยู่บักหุ่ง
บอกให้บอกลงเลย จัดให้ตามคำขอค่ะ
เละเละเละทาง แห้งเพิ่นมาไถเมื่อวานแล้วฝนตกมาใส่แห้งเละ แต่ก็ต้องดันออกนะพี่น้อง
ไม่ห้ามไม่ห้าม
เอา แม่เบิดบ่บัดนี้
ลืมสักแล้วไอ้เขียนเอาเอ่ยไม่ค่อยสนใจแต่ไม่บายก็มักกังวลใจที่น้องเราเป็นแม่ห้างน้อยก็โสดไอ้ซอยก็ไอ้ก็อักก็เลยอกหักสิน้องบอกเอาไปใจเอ้ยในตัวเอง ที่มาตั้งแต่ตอนแต่อยากแต่วันนี้บ่จริงอยากแต่วันน้องบ่เห็นอยากถูกเห็นบ่เป็นแม่ห้างอยากที่บ่จริงบ่ตั้งบ่ได้ความหวังเพื่อคำละพาน
มาเมื่อกี้ย่างเลย ไปเพื่อบุตร
โอนาที่อายมาอย่าตาจะแม่นะมันจะกี่เปอร์เซ็นต์นะน้องไม่ห่างกันบ่ได้เป็นของเดียวเป็นอายจะสิลูกกระตาน้อยที่อายมาก็จอยก็ทำให้สิ่งตายนั่นไอ้ตกไม่หาให้ตกทางของงามขาวและขับเคยประวัตินะเคยไว้พอเคยผ่าน
ขายอย่างเพิ่นข้าวกันละ
ถ้าจริงใจในเฮียแค่ไหนนี่หรอบอกสิน้องน้องพนมนะสนาเปิดเผยมาเลยในเวลาฉันแก่สิมาบอกกัน
ไม่ยัง แบดเบิร์ดบ่
พ่อปอกับบ้านมาเด้อพี่น้องมาแล้วแต่ว่าไปอัน ขายยางก่อนว่าซั่น พ่อปอไปเก็บยางให้ป้าพ่อปอนะ เดี๋ยวแค่สิ ใช้แม่อาร์ตนี่แหละเดี๋ยวแค่สิพาขี่ไปเบิ่งคันพ่อปอบ่ทันแล้ว ย่านแต่พ่อปอแล้วก่อน
กับนักกีฬาโอโซดานั้นมีตัวคนเดียวเอามาตีมาห้างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลี้ยวกันนากันมาแม่พ่อคนมาเล่นบักสวนที่กัน
แนะนำของ
โอนาอันไปห่างว่ากันละพาดหลอกว่าโดนเด้อคนนี้เป็นละสดมาไม่มีของอะไรนี้จะมีว่ากันนักเดินทางว่าขอแฟนว่าลำผู้โลกหลอก
เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวมื้อนี้แค่ถามพ่อปอให้เบิ่งว่า
และสั่นแล้วให้มา
ผลไม้ออกแล้วเอารถไถจกบ่หรือว่าสิกลเองหรือจั่งใดเนาะ สิไปไสก็
ขายยาง
ขายยางเก็บได้แล้วบ่
กำลังแล้ว
เก็บยางอยู่ไส
เรื่องนี้ค่ะ
เฮ้ยส่วนจะ
อกหักไม่กล้าบอกผัว
ไปไทยเก็บยางนะ มีดอกไม้บ่ มีดอกไม้บ่ บ่มีบ่
ขายยางไว้จะข้าว
เออ เก็บยาง เก็บยาง หยอดยางบ่พ่อปออัน ไปเก็บให้ป้า ไปเฮ็ดให้ป้า โอ้ ขี้ตมกระเด็น มื้อนี้คันแดดนี่ก็สิเฮ็ดได้อยู่แต่ว่าก็สิช้าเพราะว่าสิช้านำขี้ตมนี่แหละพี่น้อง <coughs> คันเมื่อคืนบ่ตกมาไคแหน่เมื่อคืนบ่ตกมาซ้ำอีก มื้อนี้ก็รถแห่ใหม่พัชรีเด้อพี่น้องมาอยู่อัน มันจะระเบียบเนาะทางบ้าน ก็บ่ได้ไกลจากนี้ เดี๋ยวคันแม่นไปพ่อปอยจะสิไปบ่เฮ็ดงาน <laughs> คันแม่นไปสิไปถ่ายบรรยากาศใหม่พัชรีมาให้เบิ่งมื้อนี้
ไปบ่ได้เดี๋ยวใกล้ดา
เออ <laughs> แต่ว่าก็สิเป็นใหม่พัชรีมากก็สิเป็นช่วงเที่ยงพุ่นล่ะพี่น้องคันแม่นออกไปก็สิน่าเที่ยงเที่ยงบ๊ายบายถ่ายคลิปอัปเดตแม่ๆแล้วก็สิไปถ่ายใหม่พัชรี สำหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แค่ก็สิมาอัปเดตซึ่งคลิปหน้าพบกันใหม่จ้า